ค่ะ นอกตึกนะคะ นอกร้านจะชื่อว่าร้าน อาหารจีน Chinese Seafood อย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นอยู่ บนชั้นหนึ่งของ ตึกคอนโดฮิลไซด์นะคะ หน้าถนนห้วยแก้วค่ะ แบบนี้นะคะ ที่นั่งรอ นั่งทานอยู่ โต๊ะเยอะมากค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็น คนจีนนะคะ แล้วเข้าไปดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ บ้านส้มอยู่เชียงใหม่ นะคะ พามา ลอง ร้านอาหารจีนนะคะ ตามในรีวิวนะคะ อันนี้อยู่ที่ถนนห้วยแก้วนะคะ อยู่บนตึก ในคอนโดฮิลไซด์นะคะ เป็นร้านอาหารจีนจริงๆนะคะ แล้วก็มีแต่คนจีนเนี่ยนั่งกันเต็มร้านเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยพากันมาลองนะคะ วันนี้เราก็สั่งเมนู2อย่างทุกอย่างเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็มีคนจีน แล้วก็จะมีน้ำอันแรกก็คือจะเป็นน้ำอันนี้ถั่ว เขียวสามารถ ไปเอาได้ที่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มากินได้เลยฟรีนะคะ ส่วนเมนูเขาจะเป็นภาษาจีนหมดเลย ทีนี้เมนูที่ เขามากินกันบ่อยๆอันนี้ตัวนี้จะเป็น เรียกว่าเป็นปลานิล ต้มผักกาดดองนะคะ ตัวนี้นะคะ ทั้งหม้อนี้นะคะ ทั้งหม้อนี้นะคะ เปรียบเทียบให้เปรียบเทียบกับจานข้าวนะคะ เปรียบเทียบกับจานข้าวนะคะ โอเค อันนี้ จะเป็นเมนูนะคะ เบอร์2นะคะ 160 บาทค่ะ ชื่อร้านเขาก็คือชื่อร้าน อย่างนี้อาหารจีนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เมนูที่2ที่เราสั่งก็คือ ถั่วฝักยาว ผัดหมูสับ นะคะ แล้วก็ข้าวเปล่าถ้วยแบบนี้เลยนะคะ ถ้วยเต็มถ้วยเลยนะคะ ที่จริงแบ่งออกมาแล้วคือ10 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้สามารถไปตักได้นะคะ ที่โต๊ะของเขานะคะฟรีค่ะ เมื่อกี้เมนูตรงนี้นะคะ เวลาเขียนเมนูเขาให้ติ๊กนะเป็นเอาตัวเลขมาเขียนนะคะ แล้วก็ดูโต๊ะข้างๆนะคะ อันนี้ถั่ว ผักฝักยาวผัดหมูสับนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาตักชิมกันนะคะ เดี๋ยวลองตักดูนะคะ เป็นเนื้อปลาเป็นเนื้อเนื้อเลยนะคะ โอ้เป็นเนื้อล้วนๆค่ะ เป็นเนื้ออย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ160 บาทนะคะ คนที่ทานในนี้เป็นคนจีน <laughs> แล้วน่าจะ99%นะคะ ไม่เห็นคน อันนั้นมีต่างชาติฝรั่งอยู่สักโต๊ะหนึ่งนะคะ คนคิดตังอะไรเป็นคนจีนหมดนะคะ แล้วก็เขาเปิดเป็นช่วงเวลานะคะ ก็คือเป็นเปิดเป็นช่วง 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเป็นรอบเย็นนะคะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ คอนโดฮิลไซด์นะคะ ก็จะเป็นคอนโดที่อยู่บนถนนห้วยแก้วนะคะ มีที่จอดรถอยู่ข้างๆนะคะ ถ้าเราวิ่งมาจาก สี่แยก เชียงใหม่คูคำนะคะ สี่แยกนิมมานนะคะ ก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวลอง เพื่อนๆลองมาชิมกันดูนะคะ แล้วก็เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ รีวิววันนี้ถ้าชอบมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้บ้านส้มด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ